โคกหนองนาคือโอกาสที่ไร้ขอบเขต มาเลเซีย อินโดนีเซีย และเวียดนาม เมื่อไหร่ก็ตามที่เขากระโจนลงไปในเรื่องของภาคอุตสาหกรรม มันมีการจ้างแรงงานจำนวนมาก มันมีการให้เงินเดือนที่สูง วัยแรงงานก็จะไหลบ่าเข้าไปสู่ภาคอุตสาหกรรม มันก็จะทำให้เกิดการขาดแคลนแรงงานในภาคเกษตร นั่นแหละครับคือโอกาสที่ประเทศไทยจะได้กลับมาตั้งรับ กลับมาตั้งลำใหม่โดยเริ่มจากชูเรื่องของภาคเกษตรขึ้นไป เราอย่าไปคิดว่าถ้าเขาผลิตอุตสาหกรรมแล้วเขาจะมาทำเกษตรก็ได้ มันไม่มีประเทศไหนหรอกครับที่จับปลาสองมือและประสบความสำเร็จ กลับไปดูได้เลยครับ จะเป็นอุตสาหกรรมเขาก็จะไปอุตสาหกรรมเลย จะเป็นเกษตรเขาก็ไปเกษตรเลยครับ เพราะฉะนั้นนี่แหละคือโอกาสสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องมานะศรีจันทร์นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องมานะศรีจันทร์มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้นะครับผมนั่งอยู่บริเวณถนนภายในโคกหนองนานะครับ ท่านผู้ชมมองไปด้านหลังก็จะเห็นบ่อน้ำนะครับ ที่ผมได้เลี้ยงปลาหลายชนิดนะครับ ที่รวมกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นปลานิลปลาสวายนะครับ แล้วก็ปลาธรรมชาติ ช่วงนี้ก็มีความสุขกับการดูปลาที่อยู่ในบ่อที่มันแบกว่ายนะครับสำหรับวันนี้นะครับ มีท่านผู้ชมสอบถามผมมาว่าในการที่จะทำโคกหนองนา คุณหมอคิดว่าถ้าเทียบกับการที่เราจะไปเริ่มต้นทำอาชีพอื่น คุณหมอแนะนำว่าควรที่จะทำอะไรดี ผมคิดว่าคำถามนี้เป็นคำถามที่หลายๆคนก็กำลังตั้งคำถามกับตัวเอง ว่าจะเดินหน้าในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ เช่นอยากจะทำอาชีพต่างๆ ทำธุรกิจต่างๆ หรืออยากจะมาทำโคกหนองนาเหมือนกับที่หมอมานาแนะนำนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนกำลังคิดอยู่และก็กำลังไต่ตองนะครับ วันนี้ผมอยากที่จะเล่าท่านผู้ชมฟังแบบนี้นะครับ ผมอยากให้ท่านผู้ชมค่อยๆคิดตามผมและค่อยๆใช้วิจารณญาณ แล้วก็พยายามที่จะตั้งใจฟัง และก็พยายามที่จะมองหาโอกาสให้กับตัวเองวันนี้ผมอยากจะบอกพวกเราทุกคนนะครับว่าโคกหนองนาคือโอกาสที่ไร้ขอบเขตของทุกๆคน ทำไมผมถึงกล้าที่จะพูดแบบนี้ และให้สโลแกนกับโคกหนองนา จากการที่ผมเพิ่งคิดขึ้นมานะครับ สาเหตุที่ผมพูดแบบนี้เพราะมันไม่ใช่เป็นเพียงแค่สิ่งที่ผมได้เล่าท่านผู้ชมฟังมาโดยตลอด ถ้าท่านผู้ชมได้กลับไปดูคลิปก่อนๆที่ผมได้มีโอกาสที่จะเล่าเรื่องราวต่างๆให้ท่านผู้ชมได้ฟังว่า สิ่งที่ผมวิเคราะห์ว่าประเทศไทย สิ่งที่เราควรที่จะทำเพื่อสร้างโอกาสสร้างอนาคตสร้างความมั่งคั่งความร่ำรวย อนาคตเราควรที่จะทำเรื่องของการเกษตรเรื่องของอาหาร และก็เรื่องของการท่องเที่ยว วันนี้สิ่งที่ผมได้พูดออกไปและตอกย้ำกับท่านผู้ชมมาโดยตลอด อาจจะมีท่านผู้ชมหลายๆคนที่เห็นด้วยและหลายๆคนที่เห็นขัดแย้ง แต่วันนี้ มีอีกหนึ่งเสียงนะครับ ที่มายืนยันในสิ่งที่ผมได้พูดกับท่านผู้ชมว่า มันคือสิ่งที่จำเป็นต่อประเทศไทยจริงๆนั่นก็คือ ผมได้มีโอกาสได้ไปอ่านบทความได้ดูใน สื่อสังคมออนไลน์ต่างๆบุคคลท่านนั้นก็คือ ประธานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือประธานสภาพัฒน์นั่นเองนะครับ ดร.ศุภวุฒิสายเชื้อ ได้พูดในเวทีสัมมนาเวทีหนึ่งนะครับ ได้บอกว่า ในยุคที่โลกมีการเปลี่ยนแปลง สิ่งที่จะทำให้ประเทศไทยอยู่รอดได้ก็คือเรื่องของ อาหารเรื่องของเกษตรและก็เรื่องของการบริการหรือภาคท่องเที่ยวนั่นเอง ซึ่งตรงกับสิ่งที่ผมได้พูดมาตลอดว่าประเทศไทยจุดแข็งคือเรื่องของการเกษตรและก็เรื่องของการท่องเที่ยว เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ ไม่ใช่สิ่งที่หมอมานะพูดมโนจากการที่ไม่ได้มีข้อมูลสนับสนุน สิ่งที่ผมได้บอกท่านผู้ชมมาโดยตลอด ว่าประเทศไทยวันนี้ถึงเวลาที่ต้องหันกลับมาสู่การพัฒนาเรื่องของอาหารเรื่องของการท่องเที่ยว เพราะอะไรครับ เพราะวันนี้เวทีโลกมันเปลี่ยนไป ประเทศไทยจะไปยืนกระต่ายขาเดียวจะไปกินบุญเก่า จะไปคิดว่าวันนี้ตัวเองจะเป็นฮับในเรื่องของอุตสาหกรรม จะเป็นเรื่องของผู้นำในเรื่องอุตสาหกรรมยานยนต์เหมือนอดีตไม่ได้แล้วครับโลกมันเปลี่ยนไป อำนาจต่อรองไม่ได้อยู่ในมือเราเหมือนเฉกเช่นในอดีต เราต้องเข้าใจนะครับว่าวันนี้การเปลี่ยนแปลงของโลกมันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ผู้ผลิตสินค้าก็ย่อมไปตั้งโรงงานผลิตในประเทศที่เขามองแล้วได้เปรียบในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลูกค้าเรื่องของแรงงาน เรื่องของ ต้นทุน เห็นไหมครับว่าแม้กระทั่งประธานสภาพัฒน์ของประเทศไทยเนี่ย ก็ยังมายืนยันว่า อาหารเกษตรและบริการนั่นคือทางรอดของประเทศไทย วันนี้ผมจะให้สโลแกนกับโคกหนองนานะครับ ท่านผู้ชมเอาคำนี้ไปใช้ได้เลยนะครับโคกหนองนาคือโอกาสที่ไร้ขอบเขต ทำไมผมถึงบอกมันไร้ขอบเขตครับ ผมอยากให้ท่านผู้ชมคิดตามในสิ่งที่ผมกำลังฉายภาพด้านหลังให้ท่านผู้ชมได้เห็น วันนี้เป็นช่วงหน้าแล้ง ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสาน ความอุดมสมบูรณ์เรื่องของน้ำท่าวันนี้เหือดแห้งแห้งหายไปจากท้องไร่ท้องนา แต่ท่านผู้ชมมองกลับไปสิครับ วันนี้ผมมีน้ำเต็มบ่อ ผมมีน้ำหล่อเลี้ยงไปในท้องนาของผม วันนี้ผมมีน้ำในการที่จะรดต้นไม้ ผมมีน้ำในการที่จะเลี้ยงปลา โคกหนองนาสามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ ได้หลากหลายอาชีพ ทำไมผมถึงบอกว่ามันคือโอกาสที่ไร้ขอบเขต ผมจะอธิบายท่านผู้ชมได้เห็นในแต่ละประเด็นนะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าบ่อนี้ผมเลี้ยงปลา แต่การเลี้ยงปลาของผมเนี่ย วันนี้ผมยังไม่สามารถที่จะมีเงินทุนมาทุ่มในการซื้อหัวอาหาร เพื่อที่จะเลี้ยงปลาได้ ผมก็ไปดูในช่อง YouTube ลองไป ดูคนที่เขาเลี้ยงปลาแบบลดต้นทุน ก็มีคำแนะนำว่าให้ทำคอนโดอาหารให้ปลาโดยใช้ฟางโดยใช้ขี้วัว แล้วก็มาวางบริเวณ ขอบบ่อ แล้วก็ตักน้ำลดทำให้ฟางเนี่ยมันเปียก ทำให้ขี้วัวมันเปียก เมื่อเกิดความชื้นเกิดขึ้นเกิดการหมักเกิดการสะสมก็จะทำให้เกิดเรื่องของ จุลินทรีย์เรื่องของแพลงก์ตอนเรื่องของไรแดงต่างๆ ซึ่งตรงนี้แหละ จะทำให้ปลานิลเนี่ยหรือปลาที่กินพืชสามารถที่จะได้ประโยชน์จากการที่เราสร้างอาหารลดต้นทุน ทำไมผมถึงพูดประเด็นนี้ ผมเคยพูดท่านผู้ชมมาตลอดว่าโคกหนองนาเราจะต้องพยายามปลูกพืชหลายชั้น วันนี้ผมเห็นแล้วครับว่า โคกหนองนาสามารถที่จะใช้วัตถุดิบเนี่ยได้หลายชั้นหรือใช้อาหารหลายชั้น ท่านผู้ชมอาจจะยังมองไม่เห็นภาพผมจะเล่าให้ฟังนะครับ วัวเราเนี่ยไปกินหญ้าไปกินฟาง เมื่อกินหญ้าเสร็จ วัวก็ต้องขี้ออกมาเป็นขี้วัว ซึ่งในขี้วัวเนี่ยมันเป็นพวกของวัชพืชเป็นกากที่หลงเหลือจากการที่วัวกินพืชเข้าไป และถ้าเราขี้วัวนี้โยนลงไปในน้ำ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรครับ มันคือสิ่งที่เหลือจากวัชพืชจากหญ้าจากฟาง ปลาซึ่งเป็นปลากินพืชอยู่แล้วโดยเฉพาะปลานิลเพราะฉะนั้นมันก็จะมาตอดกินขี้วัวเห็นไหมครับว่าเราสามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้อีก วัวไปกินหญ้าขี้ออกมาก็เอาขี้วัวมาลงน้ำโยนให้ปลากินเอามาหมักกับฟางทำให้เกิด จุลินทรีย์ทำให้เกิดไรแดงทำให้เกิด พวกแพลงก์ตอนเกิดขึ้น น้ำก็มีความอุดมสมบูรณ์ วันนี้นะครับ ฟางที่เราเกี่ยวข้าวเสร็จเนี่ย ส่วนที่เราอัดไว้สำหรับให้วัวมันก็จะเป็นฟางที่ดี แต่ฟางที่มันร่วงหล่นฟางที่มันเปียกน้ำฟางที่มันเปื้อนดินเปื้อนโคลนเนี่ย เราใช้ประโยชน์ได้อีกครับ วันนี้ผมก็ไปกวาดฟางนะครับเพื่อที่จะโยนลงไปในท้องนาโยนลงไปในบ่อน้ำ อย่างน้อยๆก็ให้มันไปย่อยสลายอยู่ในท้องไร่ท้องนาเพื่อที่ปลาจะได้ประโยชน์ เห็นไหมครับท่านผู้ชมว่า มันไม่เพียงแต่การปลูกพืชหลายชั้นแต่มันคือการใช้วัตถุดิบหรือใช้อาหารหลายชั้นได้ด้วย ผมเห็นในช่อง YouTube ผมเห็นหลายๆคนนะครับสร้างโรงเรือนสำหรับเลี้ยงไก่ไข่หรือไก่บ้านเนี่ย บนบ่อเลี้ยงปลาเลยนะครับ เสร็จแล้วเวลาที่ให้อาหาร ไก่มันก็จะขี้พอขี้ปุ๊บมันก็หล่นลงไปในบ่อปลาปลาสามารถที่จะใช้ประโยชน์จากขี้ไก่ได้อีก เห็นไหมครับว่า ทุกอย่างมันสามารถที่จะ เป็นวงจรได้เลย ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างมันมีประโยชน์หมด เราไม่จำเป็นที่ต้องเอาของเสียพวกนี้ไปทำลายทิ้ง แต่หลายๆอาชีพ หลายๆธุรกิจ อย่างโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่า เวลาที่ผลิตสินค้าขึ้นมามันจะมีกากของเสียหรือน้ำเสียต้องไปจ้างเขาบำบัดอีกนะครับ มีต้นทุนนะครับ แต่เราลองมาดูโคกหนองนาสิครับใบไม้ที่ร่วงหล่นทับถมสะสมกลายเป็นดินเกิด ความอุดมสมบูรณ์ให้กับพื้นดินขึ้นมาอีก ฟางเฟืองต่างๆ สามารถเอามาให้ปลากินสามารถเอามาให้วัวกินได้ ตอซังข้าวมีประโยชน์อีกสร้างความชุ่มชื้นความอุดมสมบูรณ์ให้กับผืนดินอีก นี่แหละครับที่ผมบอกว่าโคกหนองนามันคือโอกาสที่ไร้ขอบเขต เราสามารถที่จะพัฒนาผืนดินของเรา ให้มันสามารถที่จะปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ได้ จากการที่ดร.ศุภวุฒิสายเชื้อเนี่ย ได้บอกว่าทางรอดของคนไทยคืออาหารเกษตรและบริการ ผมจะมาบอกท่านผู้ชมว่ามันเพราะอะไรมันมีเหตุผลอะไรทำไม ระดับประธานสภาพัฒน์ถึงพูดแบบนี้ วันนี้เราอย่าลืมนะครับว่าประเทศที่เป็นอุตสาหกรรมเนี่ยที่เขาผลิตสินค้าต่างๆยักษ์ใหญ่เนี่ยไม่ว่าจะจีนเกาหลีญี่ปุ่นอเมริกายุโรปต่างๆเนี่ย หรือแม้กระทั่ง มาเลเซียอินโดนีเซียและเวียดนาม เมื่อไหร่ก็ตามที่เขากระโจนลงไปในเรื่องของภาคอุตสาหกรรม มันมีการจ้างแรงงานจำนวนมากมันมีการให้เงินเดือนที่สูง วัยแรงงานก็จะไหลบ่าเข้าไปสู่ภาคอุตสาหกรรม มันก็จะทำให้เกิดการขาดแคลนแรงงานในภาคเกษตร นั่นแหละครับคือโอกาสที่ประเทศไทยจะได้กลับมาตั้งรับ กลับมาตั้งลำใหม่โดยเริ่มจาก ชูเรื่องของภาคเกษตรขึ้นไป เราอย่าไปคิดว่า ถ้าเขาผลิตอุตสาหกรรมแล้วเขาจะมาทำเกษตรก็ได้ มันไม่มีประเทศไหนหรอกครับที่จับปลาสองมือและประสบความสำเร็จ กลับไปดูได้เลยครับ จะเป็นอุตสาหกรรมเขาก็จะไปอุตสาหกรรมเลยจะเป็นเกษตรเขาก็ไปเกษตรเลยครับ เพราะฉะนั้นนี่แหละคือโอกาส และอีกอย่างหนึ่งคือประเทศจีนซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดของโลกเนี่ยเรื่องของการเกษตร ด้วยจำนวนประชากรของจีน และด้วยพื้นที่ของประเทศจีน มีพื้นที่ไม่กี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองที่เหมาะแก่การปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ เพราะฉะนั้นพื้นที่ของประเทศจีนเนี่ย ไม่พอเพียงที่จะผลิตอาหารเพื่อเลี้ยงประชากรของตัวเอง นี่แหละครับคือโอกาสของประเทศไทย เห็นไหมครับว่าสิ่งที่ผมพูดมาตอกย้ำกับท่านผู้ชมมาโดยตลอด วันนี้มันฉายภาพในระดับประเทศแล้วครับ ผมก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับ ไม่ใช่เพียงแค่หมอมานะที่มาบอกท่านผู้ชม แต่วันนี้ ผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านของเมือง ระดับประธานสภาพัฒน์ ก็ได้มาพูดเรื่องนี้แล้วนะครับวันนี้ผมขอฝากท่านผู้ชมนะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องมานะศรีจันทร์ด้วยครับวันนี้ผมขอสวัสดีครับ